หนึ่งในการแต่งตั้งผู้จัดการทีมคนใหม่ที่น่าแปลกใจที่สุดสำหรับซัมเมอร์นี้ คงหนีไม่พ้นการที่บาเยิร์นมิวนิคสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งศึกบุนเดสลีกาเยอรมัน ตัดสินใจเลือกแวงซองต์ กอมปานีโค้ชหนุ่มชาวเบลเยียมเข้ามากุมบังเหียนด้วยสัญญายาว 3 ปีท่ามกลางเสียงวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักจากแฟนบอล นักวิเคราะห์ และสื่อมวลชนหลายสำนัก บาเยิร์นลงทุนจ่ายค่าชดเชยจำนวนราว 10 ล้านปอนด์ให้กับเบิร์นลีย์เพื่อคว้าตัวกอมปานีมารับงานต่อจากอดีตกุนซืออย่างโทมัส ทูเคิลโดยย้อนกลับไปในซีซั่น 2022 ถึง 2023 เทรนเนอร์วัย 38 ปีเคยพาพลพรรคเดอะคาเรตคว้าแชมป์เดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษ แต่ฤดูกาลล่าสุดเขาไม่สามารถช่วยให้ทีมอยู่รอดในศึกพรีเมียร์ลีกหลังจบด้วยอันดับ 19 ในตารางคะแนน กอมปานีกล่าวหลังเข้ารับตำแหน่งกับบาเยิร์นว่า ในความคิดของผมคือ ผมไม่เคยคิดว่าตัวเองจะได้ทำงานกับสโมสรชั้นนำมาก่อนเลย สโมสรชั้นนำหมายถึงสภาพแวดล้อมที่คุณต้องสร้างขึ้นมาด้วย มันเป็นความคิดที่คุณมีต่องานของคุณในช่วงเวลาที่ดีและไม่ดี นั่นคือสิ่งที่กำหนดการทำงานในระดับสูงสุด ตอนนี้ผมรู้สึกเหมือนอยู่บ้าน นับตั้งแต่ทูเคิลประกาศอำลาทีมจบฤดูกาลบาเยิร์นก็เดินเครื่องตามล่าโค้ชใหม่มาตลอด โดยมีเป้าหมายหลายรายอาทิ ชาบี อลอนโซ นายใหญ่ไบเออร์เลเวอร์คูเซน ยูเลีย นาเกลมัน ผู้จัดการทีมชาติเยอรมัน และราฟ ลังนิก กุนซือทีมชาติออสเตรีย แต่ทุกคนต่างปฏิเสธงานนี้ทั้งหมดจนมาถึงกอมปานีที่รับข้อเสนอไว้ คริสตอฟ ฟอยผู้อำนวยการกีฬาของบาเยิร์นกล่าวว่า แวงซองต์ กอมปานีเป็นโค้ชที่เหมาะกับปรัชญาการเล่น และเอกลักษณ์ของ FC บาเยิร์นมิวนิกเป็นอย่างดี เขาเป็นโค้ชอายุน้อยที่มีความทะเยอทะยานมาก เขามีประสบการณ์ระดับนานาชาติมามากมาย ติดตามนักเตะแบบละเอียด และรู้ดีว่าอะไรจะเกิดขึ้นในสนาม ในสมัยเป็นนักเตะกอมปานีเป็นนักเตะระดับตำนานของเบลเยียม ที่ติดทีมชาติไปมากถึง 89 เกม เล่นในตำแหน่งกองหลังตัวกลาง โดยสร้างชื่อกับอันเดอร์เลชท์ในบ้านเกิดด้วยการพาทีมคว้าแชมป์ลีก 2 สมัย จากนั้นย้ายไปแฮมบูร์กและมากอบโกยความสำเร็จกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ด้วยการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีก 4 สมัย FA คัพ 4 สมัย และลีกคัพ 2 สมัย หลังจากอำลาแมนซิตี้ในช่วงปลายอาชีพกอมปานีหวนกลับไปยังอันเดอร์เลชท์เพื่อรับบทบาทผู้เล่นและกุนซือก่อนจะเริ่มคุมทีมเต็มตัวในปี 2020 และปี 2022 ก็ย้ายไปรับงานกับเบิร์นลีย์ซึ่งการมาคุมบาเยิร์นในช่วงฤดูร้อนนี้ ถือเป็นก้าวกระโดดครั้งใหญ่ที่สุดในเส้นทางอาชีพของเจ้าตัวเลยก็ว่าได้ บาเยิร์นเป็นสโมสรที่ใหญ่ที่สุดในเยอรมัน และวงการฟุตบอลยุโรปที่คุ้นเคยกับความสำเร็จและถ้วยแชมป์มาตลอด ขณะที่กอมปานีก็เพิ่งเริ่มรับงานกุนซือได้เพียงไม่กี่ปี ซึ่งน่าสนใจว่านายใหญ่คนใหม่ของเสือใต้จะสามารถทำผลงานกลบเสียงวิพากษ์วิจารณ์ได้หรือไม่